สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ นะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับนะคะวันนี้พบกับการอัปเดตรถกระบะเข้าใหม่เกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Toyota Revo นะคะ สี่ประตู สองจุดสี่ อี นะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเสนอขายนะคะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ มาพบกับการรีวิวลงรายละเอียดของ Toyota Revo สี่ประตูกันนี้กันเลยค่ะนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหารถกระบะ สี่ ประตูออโต้นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ จัดฟรีดาวน์นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ คันนี้กระบะยกสูงนะคะ ได้เป็นสีขาว คันนี้ได้เป็นสีขาวเลยนะคะ มีแคริบอยมาให้เรียบร้อยนะคะ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรค่ะ และระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในจะได้เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ค่ะ สภาพเดียวมือเดียวป้ายแดงนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ค่ะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล นะคะรายละเอียดถือว่ารถสวยเดิมนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีแคริบอยมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่ สนใจนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอนนะคะ ได้ตัวตัวเพรนเนอร์เคริบอย นะคะสำหรับนะคะบรรทุกหรือค้าขายได้ตามสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ ซื้อเงินสดนะคะ เรามีเล่มพร้อมโอนให้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อสดนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ภายในหลังด้านหลังนะคะ แม็กไลเนอร์ไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับรีโวคันนี้นะคะ แล้วก็มีแคริบอยมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ ท่านใดที่ ต้องการใช้แคริบอยนะคะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้นะคะ ออกรถง่ายๆนะคะ บอกได้เลยว่าช่วยทุกคันและทุกเคสแน่นอนนะคะ เคสไหนที่ว่ายากนะคะ ติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะนะคะ เรามีบริการส่งรถทั่วไทยเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ หรือลูกค้าที่ต้องการซื้อสดนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ทั่วไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ สภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาติดตามชมนะคะ ในส่วนของสภาพห้องเครื่องของคันนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นเลยนะคะ สภาพคันหน้าเดิมๆมาเลยนะคะ คันนี้ ห้องเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สภาพเครื่องแห้งนะคะ ไม่มีเยิ้มแน่นอนนะคะ ท่านใดที่มองหารถกระบะพร้อมใช้งานนะคะ ได้รถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถไม่ช้ำนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สนใจสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถกระบะสวยๆแบบนี้กันให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ